ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 165 ตอน หลวงปู่สวงสยบฝูงควาย เรื่องเล่าจากอาจารย์สมจิตที่คอยติดตามรับใช้หลวงปู่สวงออกธุดงค์ ก่อนติดตามรับฟัง ขอความกรุณาให้ท่านกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของหลวงปู่สวง ที่อาจารย์สมจิต ได้เคยติดตามรับใช้หลวงปู่สวงมาก่อน อาจารย์สมจิต จะขอถ่ายทอดที่ท่านอาจารย์สมจิตได้พบได้เจอในระหว่างที่เดินธุดงค์ไปกับหลวงปู่สวง หลวงปู่สวง ใช้สายตาจ้องสะกดไปยังฝูงควาย ที่ชาวบ้านกำลังต้อนไปเลี้ยงในทุ่ง ซึ่งในสมัยก่อนนั้น การเดินทางยังต้องใช้เกวียนเป็นยานพาหนะ ถนนหนทางแสนจะลำบาก ยิ่งในตอนนั้นฝนตกหนัก ทำให้ถนนหนทางเจิ่งนองไปด้วยน้ำ ผมและหลวงปู่ ได้ออกจากหมู่บ้านตะเคียนราม เพื่อมุ่งหน้ามายังบ้านแหลมทอง ลัดเลาะมาทางถนนสายเอเชีย ข้ามไปบ้านสโหน จนไปถึงบ้านแทง มุ่งหน้าต่อไปยังบ้านใจดี ในระหว่างทาง หลวงปู่ท่านได้แวะพักที่ใต้ต้นว่า ก่อนจะถึงบ้านใจดี บังเอิญมีชาวบ้านต้อนฝูงวัวควายออกไปทำนา หรือว่าไปเลี้ยงในทุ่งหญ้าแถบนั้น ในสมัยก่อนนั้น ควายจะตัวใหญ่ๆเขายาวๆ แล้วควายกับพระก็มักจะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ เมื่อมันเห็นผ้าเหลืองเมื่อใด ควายก็จะวิ่งไล่ขวิด แต่ในวันนี้พอฝูงควายเดินผ่านมาช่วงที่หลวงปู่นั่งอยู่ เมื่อมันเห็นมันกลับเดินเข้ามาหาหลวงปู่ แล้วทำเสียงดังฟึดฟัดฟึดฟัด แม้ว่าเจ้าของควายจะดึงเชือกยังไง ควายก็ไม่ยอมหยุด มันยังคงก้าวเท้ามุ่งเข้าไปหาหลวงปู่ที่กำลังนั่งอยู่ เมื่อหลวงปู่หันไปมองควายฝูงนั้น ปรากฏว่า ควายฝูงนั้นก็ได้เข้ามาถึงประชิดตัวหลวงปู่แล้ว ผมเองตกใจกลัวสุดขีด คิดในใจว่า อยู่กับหลวงปู่ตายเป็นตาย ผมเห็นหลวงปู่ท่านจ้องมองควาย ที่พร้อมจะทำร้ายท่านทุกเมื่อ ด้วยสายตาที่สงบนิ่ง มีเจ้าควายตัวหนึ่งมันเดินมาถึงหลวงปู่ และมันก็เอาจมูกไปฟุดฟิตฟุดฟิตที่จีวรของหลวงปู่ เหมือนจะมาออดอ้อนอยู่สักพักหนึ่ง แล้วเหตุการณ์ที่แปลกมากที่เกิดขึ้นก็คือ มันเดินกลับไปหาเจ้าของของมัน ส่วนเจ้าของของควายนั้นตกใจสีหน้าไม่สู้ดีนัก มีอาการตกใจไม่แพ้กับผม เพราะว่าไอ้โทนตัวนี้ จัดว่ามันเป็นควายที่ไม่เคยยอมใคร คงนึกว่าเจ้าโทนจะทำร้ายหลวงปู่ เขาจึงรีบดึงเชือกที่ผูกเจ้าโทน คราวนี้ มันยอมแต่โดยดี แล้วพร้อมกับไล่ควายไปทางอื่น แต่หลวงปู่ไม่มีอาการสะทกสะท้านแต่อย่างใด ยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่โคนต้นหว้า สายตายังมองเพ่งอยู่ที่ควายฝูงนั้น พอผ่านไปสักพักหนึ่ง หลวงปู่ก็ลุกขึ้นเดิน มุ่งหน้าไปสู่บ้านใจดี พอเดินไปได้สักพักหนึ่ง ก็ถึงตรงโรงเรียนบ้านใจดี ตรงนั้นจะมีทางแยกไปทางทิศตะวันตก หลวงปู่ก็เลยเดินลุยน้ำที่เจิ่งนอง บนพื้นดินที่เต็มไปด้วยโคลนตม แถวนั้นเป็นทางเกวียน การใส่รองเท้าเดินย่ำก็จะลำบาก เพราะว่ารองเท้าจะจมลงไปในโคลน เมื่อดึงเท้าจะก้าวต่อไป รองเท้าก็ฝังอยู่ในโคลนตม ก็ต้องก้มลงควานหารองเท้ากันอีก เนื่องด้วยมันเป็นช่วงหน้าฝนก็ต้องทำใจ พอดีเห็นญาติโยมเดินมาบรรจบกันที่ทางแยก พวกชาวบ้านเดินกันมา 4-5 คน ก็คงจะเดินไปไร่ ก็เลยถามว่าเส้นทางที่จะไปบ้านใจดี จะต้องไปทางไหน ชาวบ้านก็ตอบว่า เส้นทางนี้ไปบ้านอังกุล และชาวบ้านก็เลยถามต่อว่า หมู่บ้านไหนเหรอที่นิมนต์พระคุณท่าน หลวงปู่ก็ตอบเป็นภาษาเขมรว่า ไปเรื่อยๆ จะไปธุดงค์ พอเดินมาได้สักพักหนึ่ง ก็ถึงป่าละเมาะ ก็เจอไร่ของชาวบ้าน เป็นไร่กว้างที่ปลูกพืชเอาไว้หลายอย่าง มีทั้งปอ ทั้งมัน เต็มไร่ไปหมด พากันเดินต่อไปเรื่อยๆ จนถึงต้นมันปลา ที่กำลังออกดอกช่อสีเหลืองเต็มต้น ส่งกลิ่นหอมขจรไปทั่ว จนทำให้หลวงปู่ต้องหยุดพักใต้ต้นมันปลา เมื่อเห็นหลวงปู่นั่งลง ผมก็เลยเตรียมเอาน้ำมาถวาย หลวงปู่นั่งพักได้ไม่นานนัก ก็ได้ยินเสียงชาวบ้าน ไล่ต้อนฝูงวัวควาย เสียงฝีเท้าของวัวควายที่เดินหรือว่าวิ่ง กระทบกับน้ำที่เจิ่งนอง ดังสนั่น ประสานไปกับเสียงของเจ้าของ ที่ตะโกนร้องไม่ให้วัวควายวิ่ง แต่ตะโกนยังไง วัวควายก็ไม่ยอมหยุด หัวใจของผมแทบหยุดเต้น เพราะว่าควายฝูงนี้ มันมากกว่าที่ผมกับหลวงปู่เจอมาเมื่อสักครู่นี้ เสียงของเท้าควายฝูงใหญ่ ที่ย่ำไปในโคลนที่เฉอะแฉะ เสียงของมันดังแน่น กับเสียงน้ำที่กระเซ็น มันไม่ใช่เป็นการเดินธรรมดา คราวนี้มันวิ่งมากันทั้งฝูง เป้าหมายของมันเท่าที่ผมคาดคะเน มันกำลังตรงมาทางผมกับหลวงปู่อีกแล้ว คราวนี้ผมคิดว่า ครั้งนี้ จะโชคดีเหมือนครั้งที่ผ่านมาไหม ท่าทางแต่ละตัวมันหมายปองเอาชีวิต ผมได้แต่หลับตาแล้วก็ภาวนาขอให้หลวงปู่คุ้มครอง จนกระทั่งเจ้าควายฝูงนั้น มันเริ่มชะลอความเร็วลง จนมาถึงจุดที่หลวงปู่กับผมนั่งอยู่ที่ใต้ต้นมันปลา วัวควายเหล่านั้นก็หยุดชะงัก ไม่กล้าวิ่ง ไม่กล้าเดินต่อไป เก้เก้กังกัง จะเดินหน้าก็ดูว่ามันจะก้าวขาไม่ออก จะถอยหลังหรือก็ดูเซเซ พวกมันถอยหน้าถอยหลังอยู่ตรงนั้น ชั่วอึดใจเจ้าของก็ตามมาทัน สีหน้าของเจ้าของดูซีดเผือด เมื่อเห็นผมกับหลวงปู่ ถึงกับตกใจ คงคิดว่าชีวิตของผมกับหลวงปู่ คงต้องมอดม้วยมรณาอย่างแน่นอน แต่ก็ต้องแปลกใจเป็นอย่างมาก ที่เห็นวัวควายไม่ยอมเดิน ไม่ยอมวิ่งต่อ ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลัง แม้จะตะโกนไล่ยังไงก็ไม่ยอมไปไหน ส่วนหลวงปู่นั่งมองอย่างนิ่งสงบ ไม่พูดอะไรเหมือนเมื่อครั้งที่ผ่านมา เมื่อเจ้าของควายเหลือบมาเห็นหลวงปู่ที่นั่งอยู่ ก็คิดว่า ฝูงควายของตัวนั้นคงจะกลัวหลวงปู่ คงจะใจชื้นขึ้นมา ที่เห็นควายของเขาไม่ทำอันตรายปู่ ผ่านไปสักพักหนึ่ง หลวงปู่ก็พูดขึ้นมาว่าเต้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 า จากนั้น ฝูงควายก็ค่อยๆขยับเขยื้อน เดินทีละหน่อยทีละหน่อย เดินแถวเป็นกลุ่ม อย่างมีระเบียบอย่างช้าๆไม่เหมือนตอนแรกที่แต่ละตัว ต่างวิ่งมาหวังเอาชีวิต พอมันหันเดินกลับไปได้ผ่านไปสัก20 เมตร เจ้าวัวควายฝูงนั้น ก็ต่างพากันวิ่งไปอย่างสุดชีวิต ส่วนเจ้าของ ก็รีบวิ่งตาม ขี้โคลนกระเซ็นเสียงดังมากกว่าครั้งแรกหลายเท่า เหมือนกับว่าเจ้าวัวควายฝูงนี้มันกลัวอะไรสุดชีวิต จากนั้นผมและหลวงปู่ก็ออกเดินทางกันต่อ จนไปถึงบ้านอังกุล จะเจอโรงเรียนอยู่ซ้ายมือ ส่วนทางจะเข้าไปที่บ้านอังกุลอยู่ขวามือ หลวงปู่ กำลังจะเดินเข้าไปในหมู่บ้าน ก็พอดีใกล้เที่ยง มีญาติโยมเข้ามานิมนต์ และก็ให้ฉันภัตตาหาร ชาวบ้านอังกุลก็เลยถามผมว่า จะไปไหนกันต่อเหรอ ผมก็เลยตอบว่า ไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมายปลายทาง แล้วแต่หลวงปู่ท่านจะพาไปไหน จากนั้น หลวงปู่ท่านก็ให้พรเป็นภาษาเขมร หลวงปู่ยิ้มให้กับญาติโยมที่ถวายอาหาร ต่อจากนั้น ก็มุ่งหน้าไปเรื่อยๆ ผ่านหลายหมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรบ้างก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ จำได้แต่เพียงว่า หลวงปู่พาเดินลัดเลาะทั้งป่าทั้งลำธาร ไปจนถึงบ้านกกวาน ทางทิศตะวันตกของบ้านกกวาน จะมีโนนสูง เป็นวัดเก่าวัดร้าง หลวงปู่บอกว่า สมัยก่อนนั้น หลวงปู่เคยมาพักตรงต้นโพตรงนั้น แต่มองไปรอบๆวัดเก่านั้น ก็จะเห็นรอยขุดหาของเก่าสมัยโบราณ ที่มีหิน มีหม้อแตก ดูจากหม้อแล้วก็ยังมีเศษกระดูกเป็นชิ้นๆ แตกกระจายอยู่เกลื่อนไปหมด จนกระทั่งพระอาทิตย์ตก มาถึงตอนกลางคืน ผมเฝ้าดูเห็นหลวงปู่นั่งอธิษฐานจิต ผมก็ไม่ทราบว่า ท่านกรวดน้ำหรือว่าอธิษฐานอะไร อันนี้ก็ไม่ทราบได้ แต่นับได้ว่า บรรยากาศมันเงียบสงัดมาก เรื่องราวที่ผมได้เล่ามานี้เป็นความจริง แต่วันเดือนปีผมจำไม่ได้เพราะว่ามันนานมาก สมัยนั้นยังเป็นทางเกวียน เวลาหน้าฝนน้ำท่วม ก็จะท่วมเส้นทาง ทำให้เดินทางลำบากมาก จากบ้านใจดีไปบ้านอังกุล คนในพื้นที่จะรู้ดีว่า เส้นทางนั้นเป็นยังไง ในสมัยนั้น ในคลิปนี้ผมขอเล่าไว้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วค่อยติดตามตอนต่อไป จากบ้านอังกุลไปที่บ้านกกกวาน และที่อื่นๆในคลิปต่อๆไปครับ อิลิเมียองสวงสัมปโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป สวัสดีครับ